สวัสดีทุกคนนะคะ เอฟ ซี ลาน้อยอุ๋งอิงเนาะ เออ ตอนแรกก็ว่ากระแสตก พอยอดวิวแปดแสนกว่า ก็หาว่าไปปั่นยอดวิว อ้าว ถ้าไม่ปั่นแล้วมันจะขึ้นเลยจ้า หาแดกด่างมึง ไม่ได้นักหัวกดปรากฏแม่มึงได้ล่ะ พวกกูก็ตั้งใจปั่นเต็มใจช่วยลูกมึงมีปัญหาอะไร มึงนี่ดูถูกเหยียดหยามเขาเหลือเกินนะ ว่าลูกกูกระแสตก พอพวกกูช่วยกันปั่น เอฟ ซี ทั่วโลกนั่นแหละไม่ใช่แต่พวกกูต่างประเทศเขาก็ reaction มึงไม่แหกตาดูเหรอ โอ้ยมันไม่ใช่เพลงเขามัดซีอ่า ถ้าเป็นเพลงเขามัดซีน่ะ มันเป็นอินดี้ใครก็ไปร้องจะใครจะไปร้องก็ไม่เกี่ยวกับพวกกูค่ะ กูก็ชอบเหมือนกันเพลงอินดี้ไอเพลงเขามัดซีกูก็มักอยู่ แล้วเป็นอะไรหมอลำมันเกี่ยวอะไรกับเพลงเขามัดซีไฟเฮาฮอนเก่งเหลือเกินพวกมึงเนี่ย มึงมีปัญญาไหมเหมือนพวกกูอะมีปัญญาทำเปล่าปั่นยอดวิวแปดแสนกว่าสิครบล้านวิวอยู่แล้วนี่ อิจฉาเกิน ไม่มีปัญญาก็หยุดหุบปากไปเลยไม่ต้องมาเห่ามาหอนอยู่กูรำคาญว่าอีลาอุ๋งอิงนี่กระแสตกนี่ ก็พวกกูพิสูจน์ให้มึงเห็นแล้วว่าถ้ากระแสตกอ่ะ มันไม่ถึงแปดแสนค่ะ กูยกมึงตาแจ้ง แซงทุกคนเลย ขนาดหมูเด้งที่ว่าแน่ยังลงไปอยู่ลำดับที่สี่แล้วตอนนี้นะ อ่าโหนกระแสเข้ามาลำดับที่สองค่ะ ตอนนี้อีลาเตรียมตัวเขาอันดับหนึ่ง อย่างน้อยก็มีคนปั่นให้โว้ย บางคนก็ไม่มีใคร <laughs> กูไม่อยากเว่าเว้ย เอาละเอาละเอาไปจังซี่ละเอาเป็นว่าพวกกูมีปัญญาปั่นนะ อ่า ดีกว่าเฮาก็หอนว่ะ ดีกว่าบ่มีคนปั่นให้ อ่า มึงคิดดูสิ ปั่นยอดวิวอ่ะ มันไม่ใช่ไปปั่นกันง่ายๆนะเว้ย ถ้าไม่รักเขาไม่ปั่นให้เขาก็บ่เสียเวลาซ้ำ เขาปั่นให้ด้วยความรัก เขาเต็มใจ เพราะเขารักน้อง ก็ดีกว่าพวกมึงกะเลกะลาด มาเฮามาหอนอีสาเดี๋ยวโอ้ย กัดหำเจ้าของตายนะแม่หาแดกดากซุมมึงเอ้ย ซุ่มตาแตก ซุ่มปัญญาอ่อนพวกมึงอ่ะ ชื่นชมคนนี่คือสิบ่เป็นเนาะ เกิดมานี่เนาะ พวกสับสน ทาง ทางอหย่างวะ มึงเนี่ยนะ ไม่รู้จะเป็นคนหรือจะเป็นควายดิกูเลยแล้วมึงยังสับสนอยู่ระหว่างมนุษย์กับสัตว์นี่แหละ เอาดีๆเอาดีๆมึงอยากเป็นยังก็เป็นโลดเด้อ กูจะบอกให้มึงรู้การปั่นยอดวิวน่ะ ไม่ใช่ว่าตาสียายมียายมาจะมาปั่นได้ถ้าเขาไม่รักเขาไม่เสียเวลาค่ะ นั่นคือเขารักนั่นคือยอดวิวทั้งหมดมันคือความหัก ยอดวิวไม่เป็นธรรมชาติปั่นกันเองก็มุกกุกปูไม่ปั่นมึงไม่ได้ปั่นให้ก็พวกกูก็ต้องปั่นไงไฟ มันเป็นอะไรอ่ะมันหนักหัวคนพวกคนแม่มึงเหรอหรือว่ายังไง มึงเดือดร้อนอะไรนักหนาพวกกูปั่นยอดวิวให้ลูกเนี่ยมึงจะตาย ฮะ แน่จริงมึงไปออกเพลงเลยไปแล้วไปปั่นกันมึงจะมีปัญญาปั่นเหมือนพวกกูไหม มีปัญญาซ้ำแค่นี้ล่ะเฮาหอนนี่แหละดูถูกคนนี่เป็นนักหนาซุ่มมึงน่ะ โธ่ไม่มีปัญญามีปัญญาแค่เห่าแค่หอน อ่าบ่มีปัญญาไปปั่นเพลงให้ไผดอกมึงอ่ะ <laughs> มึงนี่นะย่านแต่คนได้ดิบได้ดีอืมซุ่น ซุ่มเอ่อผีบ่อยาก อืมอยู่ก็ไม่ได้ตายก็ไม่ได้อยู่ทุกวันนี้พวกมึงทรมานทรกรรม เมื่อวานก็ว่าลูกกูกระแสตกพ่อซุ่มกูมาอวบอุ้มลูก ปั่นยอดวิว แปดเก้าแสนเข้าไปแล้วจะเข้าล้านอยู่แล้ว ก็ใช่สิ เป็นคนกลุ่มใหญ่ปั่นกันเองเอาว่า <laughs> ถ้าพวกกูไม่ปั่นยอดวิวมันจะขึ้นเหรอจ้าไอ้ไฟ ไอ้บัฟฟาโล <laughs> ฮาแดกดากมึง ปั่นกับพิษ มันหนักหัวมึงตี พวกกูไปปั่นบนหัวมึงหรือเปล่า เน็ตก็เน็ตพวกกูนะจ๊ะ บ่ได้เอาเน็ตชุบมึงมาอย่าเสือกหุบปากไปเลยหุบปากไปเลย บ่มีปัญญา <laughs> บ่มีปัญญามึงก็ไปเชียร์ของมึงสิ เป็นไงดีดดิ้นหาแสงกูจะไม่พูดถึง กูจะไม่ให้แสงคนของมึงอีกแล้ว เออ อีหลี เชิญเฮาเชิญหอนไปเถอะกูก็จะด่าแต่พวกมึงนี่แหละ กูรู้นะ เออไปด่าไปว่าลูกมันสิเดี๋ยวมันก็จะให้แสงลูกเรา <laughs> กูคำไหนคำนั้นค่ะคนอย่างกูอะตกหลุมพรางพวกมึงมาก็ไม่น้อย ตกมาตกไปตกไปตกมาเออกูก็เริ่มฉลาดแล้วที่ผ่านมากูก็โง่กูก็รู้ อ่าไปตกหลุมพรางพวกมึงไปให้แสงโน่นนี่นั่นต่อไปนี้นะ เจ้าอย่าหวังรู้จักไหม นางเอกนะนางเอกนางจีนนะ เจ้าอย่าหวัง หมดสิทธิ์นะจ๊ะ เออ ยากนำแต่ยอดวิวนี่ล่ะ ได้หลายก็ว่า เออ ไปปั่นกันเอง อืม ยอดวิวไม่เป็นธรรมชาติ ไม่เหมือนคนอื่น สิเป็นธรรมชาติหรือบ่เป็นธรรมชาติ อย่างน้อยก็มีคนปั่นยอดวิวให้เขา กะสิไคกว่าไปลักโรงเรียนปั่นวิวละมั้งคะ บางคนกูเห็น อ่า ไปแอบขโมยเข้าไปปั่นยอดวิวคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนนั่น ว้า <laughs> ตอนนั้น เออ รู้สึกจะอีหากทางที่ฝั่งลาวนั่นแหละ อีหากทางนึงนี่ล่ะ อืม ออกเพลงนะ พวกมึงนี่แหละ พวก พวกมึงเป็น เอฟ ซี มันกูรู้ อืม อ่า นะ แล้วก็ปั่นพากันไป อ่า ไปเข้ารู้สึกแอบเข้าไปในโรงเรียนด้วยนะ <laughs> ตอนนั้นรู้สึกจะมีช่องหนึ่งมาแฉให้กูดูอยู่ เออ แอบเข้าไปในโรงเรียนหนึ่งเพื่ออะไร เพื่อไปปั่นวิวให้อีหากทางหนึ่งนั่นแหละ อยู่ฝั่งพุ่นล่ะ อ่า ปั่นเอา เอ่อ ให้มีกระ อ่า เขายังก็วิวบ่ อ่า ไปลักปั่นในโรงเรียนไหมพี่น้องคะ เออ คอมพิวเตอร์สิบกว่าเครื่อง โอ้ย มันเข้าไปลักปั่นดิบ อันคู่ใหญ่บ่ไล่มันออกนะ อืม เฮ็ดไปตัวทีบตัวแดน เป็นจั่งใดสุดท้ายก็บ่ได้คือเก่า <laughs> แต่อันนี้แบบว่า ลำดับที่ยี่สิบสอง สิบสาม เก้า แปด สี่ สาม สอง รอลำดับที่หนึ่ง ติดหนึ่งมาแรงนะ ช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะยังมีเวลา แล้วก็ ตอนนี้แปดแสนกว่า อีกแสนกว่าก็ทะยานเข้าสู่หนึ่งล้านวิว อืม มันหาไม่ได้แล้วค่ะ คนที่จะมานั่งปั่นวิวให้ใครสักคนน่ะ มัน มันหาบ่ได้ละค่ะ นอกจากอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ กูบอกตรงๆเลย ถ้าทำได้อ่ะ ยาก อืม ยาก ทำได้ก็ยาก เพราะว่าคนที่สิฮัก โดยไม่มีข้อแม้หายาก อืม นอกจากว่า ก็เหมือนว่า อันนี้กูก็ยอมรับอยู่ เพลงเขามัดซีอ่ะ มันเป็นเพลง ทุกเพศทุกวัย กูรู้ กูก็ชอบเหมือนกัน แต่ถ้าแบบว่า สาวส่ำน้อยคอยฮักมันก็เป็นแนวหมอลำ อ่า มันเป็นจังหวะม่วนโจ๊ะโจ๊ะ เออ เปิดตามงานต่างๆ อ่า แต่อย่างว่านั่นแหละ คือคนพวกมึงมันแอนตี้ไง เออ มึงกติก็ว่าเขา เขาลงทุนไปเท่าไหร่มึงก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เพราะพวกมึงมันมาติ พวกมึงไม่ชอบเขาน่ะ ขนาดมียอดวิวเยอะก็ไปทางอื่นอีก ตอนแรกว่า เอ้ย กระแสตก อืม นักร้องกระแสตก จะได้ ถึงสามแสนหรือเปล่า กูท้าแล้วเมื่อคืนทำไมไม่มารับคำท้ากูล่ะ กูบอกแล้วก่อนเที่ยงอ่ะ ยอดวิวมันสองแสนกว่า กูพร้อมรับคำท้ามึง คือบอกเขามา อ่า ตอนนี้เป็นไง จะหนึ่งล้านแล้วจ้ะ จะเข้าทะยานเข้าสู่แสนที่เก้า คืนนี้ยังไงก็ถึงหนึ่งล้าน เผลอๆพรุ่งนี้ถึงตอนเก้าโมงอาจจะล้านสองก็ได้ อ่า เพราะว่า ลูกๆ เอฟ ซี พ่อแม่เนี่ย เขาปั่นกันเต็มที่ ทุกคนโอเค เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะจ๊ะ สวัสดีจ้า เออ ฝากถึงพวกกะเลกะลาดนะ ถ้ามึงไม่ได้ช่วยปั่นมึงก็อย่าเสือก เคลียร์นะ